มาชิกวุฒิสภาแล้วก็ผู้มีเกียรติที่เคารพรวมทั้งผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังที่เคารพท่านวิทยา ผิวผ่องและคณะเป็นอย่างสูงครับ รวมทั้งท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยและ
ท่าน รองรัก วจนานวัฒน์นะครับท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่า อย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ จะขอร่วมในการที่จะพัฒนา บ้านของตนเองนะครับ
อย่างยั่งยืน รวมทั้งปัญหาที่มันส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนเนี่ย
วันนี้เนี่ยก็ได้รับการกรุณาจากทางมหาวิทยาลัย สุโขทัยธรรมาธิราชผ่านห้องสมุด ของรัฐสภาแล้วก็ไปดูองค์ประกอบ
เรื่องดำเนินการตามขั้นตอนตามระเบียบวาระในการ ร่วม
เพียงพอเพื่อทำการเกษตรนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหา ที่ท่านได้นำ
เขื่อนแรกก็คือจะเป็นของเขื่อนภูมิพลนะครับ ณวันที่น้ำสุพรรณบุรีครับ นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาขอนำเสนอในเมืองแดงนะครับ มีน้ำใช้การอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านนะครับ คลองมะขามเฒ่าอู่ทองนะครับ รับน้ำที่ สี่จุดแปด ลูกบาศก์มีน้ำในอ่างอยู่ที่ แปดสิบเก้า ล้านนะครับ หรือ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เวลาจะพัฒนาอะไรผ่านอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัด
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกชลประทาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ประเด็นปัญหาเราก็ยังเห็นว่าแม้กระทั่งก็ตาม ทั้งประเด็นตรงนี้ครับ จึงมองในมุมมองที่ที่ผมนำเสนอต่อรัฐบาล
มียกร่างไปแล้วเนี่ย นะครับ แต่ว่าสถานการณ์ที่มันจะเปลี่ยนเนี่ยยังไงเนี่ยนะครับ แต่มันเหมือนว่าเราบริหาร ตาม
สำนักชลประทานที่สองเองนะครับ ก็มีนโยบายนะครับ กำชับให้โครงการส่งน้ำต้นทุนนะครับ ของสี่เขื่อนหลักเนี่ยนะครับ ณ วันนี้นะครับ วันที่ สิบสอง นะครับมี
เกษตรแล้วก็ น้ำเพื่อการอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับมีความต้องการเพิ่มมากขึ้นนะครับ มีการ ที่มีฝนตกมากนะครับแต่ว่าเป็นการตกท้ายเขื่อนนะครับอันนี้ก็